สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ เดี๋ยวนี้ เว็บไซต์ของสภาวิศวกรเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าปริ้นใบกวออนไลน์ได้แล้วนะครับ นะสำหรับสมาชิกก็ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้ามาอย่างของผมเนี่ยก็ ยังเป็นแค่ภาคีวิศวกรนะงานไฟฟ้ากำลังนะครับ วันหมดอายุ 2566 นะครับ นี่ก็ 2564 นะ ก็มาที่เมนูนี้นะครับ วุฒิบัตรนะครับ วุฒิบัตร นะครับ ก็สามารถที่จะปริ้น ใบกวได้เลยนะครับ นะ สภาวิศวกรนะฮะ ปริ้นใบกวก็สั่งปริ้นนะครับ นะก็สั่งปริ้น นะครับ สั่งปริ้น เซฟนะ นะก็ปริ้นออกมาแล้วก็ สะดวก รวดเร็วดีนะครับก็ นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ให้นะครับสำหรับสมาชิกที่เป็น วิศวกรไฟฟ้า ที่มีใบกวก็เดี๋ยวนี้สามารถที่จะ มาปริ้นออนไลน์ได้แล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ